Speed Zone by TOT เดี๋ยวนี้อยู่ไหนก็ต้องออนไลน์ตลอด เน็ตต้องไว เกิดเอาท์ไปจะคุยกับใครรู้เรื่อง จะไปที่ไหน ถ้าเห็นป้าย Speed Zone มั่นใจได้เลยว่า โซนนี้เพื่อคนอินเทรนด์ที่ชอบเน็ตแรงจริง เร็วจริง ไม่ว่าจะอยู่ในสถานศึกษา แชร์รูปลง ไอ จี ตอนช้อปปิ้ง นอนชิลที่คอนโด ที่ไหน ๆ ก็เร็วได้สุด ๆ ในพื้นที่ Speed Zone อยากเข้ามาจอยใน Speed Zone ติดต่อศูนย์บริการลูกค้า TOT ใกล้บ้านคุณ Speed Zone เน็ตเร็ว แรง confirm